เราก็เหมือนคนทั่วไปเนาะก็คือมองว่าเอเจนต์อะเหมือนทำไมเราต้องไปจ่ายค่านายหน้าให้เอเจนต์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากประหยัดในจุดนี้ ก็เลยพยายามที่จะปล่อยห้องเองแต่พอลองทำไปค่ะมันไม่ง่ายคือมันมีรายละเอียดเยอะแล้วก็บางทีลูกค้าก็อยากจะมาขอให้เราเปิดห้องช่วงเวลาที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีบอกว่า เออจะรีบจะรีบ ใช้ห้องขอให้เขาเออขอดูภายในวันนี้เลยได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมัน เราเป็นคนทำงานประจำอะค่ะมันจะยากมากที่จะต้องแบบว่าคอย standby เปิดห้องให้ลูกค้าอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไหนจะเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนหลังก็เลยรู้สึกว่าเออการที่มีเอเจนต์เข้ามาช่วยก็เป็นเรื่องดีอะค่ะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่รู้สึกว่าเอเจนต์ช่วยเราได้มากก็คือว่า ด้วยความที่เขาทำการตลาดอยู่ตลอดอะค่ะเขาก็จะมีลูกค้าในมือเอ่อหมุนเวียนเปลี่ยนมาตลอดเนี่ยมันทำให้เขาหาห้องให้เราได้ไวถ้าเทียบกับที่เราไปลงประกาศเองทำอะไรเองด้วยตัวเองอะนะคะ